กินเลยได้บ่
โอ้ เอาไปพรกินคำเดียว
หวานเนาะ พอดีแซ่บเลย รสชาติหวาน
แซ่บคักครับ แซ่บคัก มา ตัวนี้ก็สิเป็นขนมตาล
ดอกบัว
โอ้ย หอม หอมตาล
ยังเกาะ
บัวลอย เอ้ย ดอกบัว
ว่าแต่ดอกจอง
ดอกบัว ดอกบัว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อมครับ สวัสดีพี่น้องทั้งไกลทั้งใกล้เนาะครับ บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศและในประเทศ แล้วก็ฝั่งไทยฝั่งลาวหมู่เฮาครับ มามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ มื้อนี้บ่าวต้อมได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ มื้อนี้สิเป็นเมนูของหวาน ของหวานก็สิเป็นขนมหวานครับ มาเบิ่งกันเลยว่ามีหยังแหน่ครับ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บ อันนี้สิเป็นวุ้นกะทิครับ นี่เป็นวุ้นกะทิสีชมพู อันนี้สิเป็นวุ้นกะทิสีขาว มาทางฝั่งพี้ก็สิเป็นบักส้มผู้ครับ บักส้มผู้หวานๆ กรอบๆ มื้อนี้ ทางพี้ก็สิเป็นขนมตาลครับ นี่ขนมตาลเนาะ สาวไมพรเนาะ
แม่นค่ะ
ขนมตาลแซ่บๆ อันนี้สิเป็นบัวลอย อุ้ย
<laughs>
เอ้ย บ่แม่นครับ บ่แม่น โอ้ บ่าวต้อมเว้าผิด อันนี้สิเป็น
อิหยัง
ดอกบัว ดอกบัว ดอกบัวครับ ดอกบัว อันนี้ก็สิเป็นไข่ขี้เกียม ไข่ขี้เกียมหรือว่าไข่กับโก้ครับ สำหรับหน่วยใหญ่ๆ แบบนี้อาจสิเป็นไข่กับโก้ครับ มาทางนี้ก็สิเป็นถั่วตัดกับกะละแมครับ
มาหลายอย่างแฮงมื้อนี้
แซ่บๆ ครับมื้อนี้
แซ่บๆ นำกัน
ของแซ่บหลายอย่างเนาะ สาวไมพรเนาะ
แม่นค่ะ
เอา ลงมือเลย มาครับ มาแซ่บๆ นำกันกับบ่าวต้อม เมนูแซ่บๆ เป็นขนมหวานมื้อนี้ โอ้
ลงมือเลยเนาะ
วุ้นกะทิแซ่บๆ เลย
มาเด้อค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คน
โอ้
ทางไกลทางไกลมาแซ่บๆ นำกันค่ะ
แซ่บๆ แซ่บๆ กับวุ้นครับ คำใหญ่ๆ มา
ขอแหนกินเลยได้บ่
โอ้ เอาไปพรกินคำเดียว
หวานเนาะ พอดีแซ่บเลย รสชาติหวาน
แซ่บคักครับ แซ่บคัก มา ตัวนี้ก็สิเป็นขนมตาล
ดอกบัว
โอ้ย หอม หอมตาล
ยังเกาะ
บัวลอย เอ้ย ดอกบัว
ว่าแต่ดอกจอง
ดอกบัว ดอกบัว
เคยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย ดอกบัวเนี่ย
แซ่บ แซ่บคักดอกบัว บักส้มผู้ก็สิเก็บมาใหม่ๆ เลย ยังสดๆ ขวนยังสดๆ เลย แซ่บๆ ครับมื้อนี้
เก็บจากต้น ข้างหลัง สด
ๆ มากับวุ้นกะทิ
ไข่ขี้เกียมเป็นจั่งใดวะ แซ่บด้วยอะ
แซ่บ ไข่ขี้เกียมแซ่บ
เหม็นบ่ เอาดมเบิ่ง ไข่ขี้เจียมบาดนี้คือหอมว่ะ
หอม
รสชาติ
ไข่ขี้เกียมหอมๆ กรอบๆ เลย
กรอบแฮง
ผู้ใดเกิดทันนะครับ ขนมไข่ขี้เกียม
<laughs>
ว่า
ไข่ขี้เกียม
ดอกบัว
เอาชมพูหน่อยๆ แต่หวาน
ดอกบัวก็เนื้อนุ่ม
กรอบกรอบเนี่ย ใครอยากก็มาเก็บกินได้เออ ดกดกเนาะ
แซ่บ มา สำหรับดอกบัวก็แซ่บ น้ำมันหอมปะ หอมไหม
บ่แม่นดอกบัว ขนมตาล
ขนมตาลเนาะ หอม
หอม หอมหมากตาล
เนาะ
รอบหน้าเฮ็ดอันใหญ่ๆ แหน่เด้อ มันน้อยโพด คำหนึ่ง
ได้ ได้ โอเค มาครับ มา ขนมตาลแซ่บๆ
คือแบบเมนูขนมหวานก็แซ่บ แซ่บไปอีกแบบนะ บ่ต้องนะ
ไหลขึ้นแล้ว ไหลขึ้นแล้ว ไหลขึ้นแล้ว
อร่อย
พอดีคำ
กินเอาไว้ข้างเจ้าของจ้า
เอา ใส่นี่ให้ เอา
เดี๋ยวจะบอกว่าสาวแม่พรกินหลายกว่า
ใส่
บ่ได้เลย
มา วุ้นกะทิคำใหญ่ๆ ครับ มื้อนี้แซ่บๆ นำบ่าวต้อมครับ มื้อนี้พาของเด็ดของแซ่บสิเป็นของหวานมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
เป็นหยังคือเอิ้นว่ากาละแม ฮะ บ่าวต้อม
มันเหนียว มันเหนียวตึงกาละแม
หนึบหนับ เหนียวภายในไส้เขาว่า
นุ่มเด้งดึงๆ เลย ขนมตาล
แซ่บกว่าหมู่วุ้น
ไข่ขี้เกียม
ใช่ไหม
ไข่ขี้เกียมหรือว่าไข่กับโก้ครับ ตัวนี้ก็แซ่บๆ กรอบๆ กรอบๆ มันๆ หวานๆ
เอาสิป้อน เอาสิป้อน เอ้ย เพื่อเด็กน้อยกินไข่ขี้เกียม
ไข่ขี้เกียม
แซ่บทุก
หวานๆ เมนู มันๆ เลย
เป็นของที่มักทุกเมนูเลย อันนี้ก็ชอบ วุ้นก็แซ่บ
อึ๊บ <laughs> เอาครับ บ่าวต้อมสิโยนให้ เอา อ้าปากครับเลยเด้อ
บ่เก่งส่ำเชฟเขาดอก ฮับบ่ได้ดอก เจ้าเพิ่นผัดเนาะ เพิ่นผัดเส้นเนาะ ผัดอยู่ทางหนึ่ง ผู้ฮับอยู่ทางหนึ่ง เขาจานให้เขาเสย
<laughs>
คือบ่เฮ็ดเองพุ่นน่ะ <laughs> เนาะ บ่าวต้อมสิเล่นมายากล
แซ่บครับ มากับหมากชมพู่
เอาโยนหมากชมพู่ติล่ะ
ชมพู่กรอบๆ หวานๆ
เอาเหลืออยู่ถาดหนึ่งนี่ เหลืออยู่ถาดหนึ่งอ่ะ
มา แล้วบ่าวต้อมสิกินเอง กินกับพี่กับน้องแซ่บๆ เลยมื้อนี้
อร่อย เมนูขนมหวาน
สุดยอดครับ มื้อนี้แซ่บแฮงเนาะ สาวไอพรเนาะ เมนูนี้เมนูแซ่บครับ เมนูขนมหวาน คันพี่น้องมักนำบ่าวต้อมก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ฝากเพื่อนๆ ทุกคน กดไลค์กดแชร์ FC บ่าวต้อมเนาะ ให้บ่าวต้อมได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ
ค่ะ
ครับ สำหรับเมนูของหวานมื้อนี้ แซ่บๆ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันกับบ่าวต้อมใหม่เนาะ ในคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ มาถ้าลุ้นกันว่าบ่าวต้อมสิได้เมนูแซ่บตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องอีก ถ้าลุ้นกันครับ มื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ